สอง สาม สี่ ห้าโอ้ยังสวย
เปลี่ยนใบเดียวพอแล้ว
พร้อม
ตอนนี้เขาเริ่มก่อน
มา
สแตนอัพ
พร้อมเลย
แวนการ์ด
แวนการ์ด กราม
ผู้ภักดีต่อวิญญาณเทพอิคุสึฮิโคเนะ
แฟนไหนเนี่ย
โอราเคิลพิงแทงค่ะดอ
อืม
ไลท์ เซอร์เคิลเมกัสเหยียบลงมาจบเทิร์น
รอไลท์เมสไฟเยอร์ออเลน สกิลของกรามดอการ์ดหนึ่งใบนั่น แต่ อาเลนโจมตีแวนการ์ด8,000
ไม่ป้องกัน เข้ามาเลย
เช็ค คิติคอลทิกเกอร์
ดาเมจเช็คเฟิร์สเซคอนฮีทิกเกอร์
ไม่ได้นะ
ดอ ไลท์โคมิสตอเตอร์สกิลของเซอร์เคิลเมกัสที่ถูกไลท์ครับดอการ์ดหนึ่งใบ โจมตีแวนการ์ด
ไม่ป้องกัน
ไลท์เช็ค
เช็คคิติคอลทิกเกอร์
จบเทิร์นครับ
สแตนแอนด์ดรอนั่นทำไมเป็นแบบนี้ ไลท์วอเตอร์เบด ก็ อัศวินแห่งความเงียบกาลาทิน กาลาทินโจมตี แวนการ์ด
ไม่ป้องกันไม่มีทิกเกอร์
บาสเตอร์เบดโจมตีแวนการ์ด
ไม่ป้องกัน
เช็คไม่มีทิกเกอร์
ฮิวทิกเกอร์อีกรอบหนึ่ง
ยังได้เนาะ แต่มันก็สองใบแล้วนะ
ไลท์ ดาบวิญญาณของเทพข้าวซูซานโอ
สโนโอะนี้
คอโคมิสตอเตอร์สกิลทำงานตอนนี้มีการ์ดบนมือ6ใบพลังเพิ่มขึ้น ด้วยสกิลเป็นพลังเพิ่มขึ้นอีก 6,000 คอเพิ่มเหลือมือ5ใบก็ไม่เป็นไรเซคันเมกัส บูสโจมตีแวนการ์ดซูซานโอ 19,000
ไม่ป้องกัน
ทวินไดเฟิร์สเช็ค เซคอนเช็ค
ดาเมจเช็คดรอทิกเกอร์ส่งพลังให้แวนการ์ด10,000เป็น20,000
เป็น 20,000
ดรอการ์ด ดรอการ์ดได้หนึ่งใบ
แต่ก็นี่ตี 20,000อ่ะ
20,000เป๊ะเหรอเนี่ย แย่จัง รับไปก็ได้ เช็คไม่มีทิกเกอร์
จบเทิร์นแล้ว
แตนแอนดรอ ไว้ เอาเฟสเออร์ลี่ เมื่อลงสนามเคาน์เตอร์บาร์ คอบอสเตอร์เบด ทำขึ้น10,000ทำการคอจั่วการ์ดหนึ่งใบ จากนั้น Imaginary Gift Force เอาเฟสเออร์ลี่พลังขึ้น10,000แล้วสไตร์ มังกรเทวะเลจิสซอสดาคอน พลังคือ38,000ของแวนการ์ดบอสเตอร์เบด20,000คอออสฟีดฟอลคอน <coughs> เคาน์เตอร์บาส เรส บอสเตอร์เบดกาลกินพลังขึ้น5,000พลังทิน15,000โจมตีแวนการ์ด <coughs> 15,000
ป้องกันด้วยดีตัวไหนดีเนาะ ป้องกันด้วยคุมาโนะคุซุบิ
38,000
ไม่ป้องกัน
เฟิร์สเช็คไม่มีทิกเกอร์เซคันด์เช็คไม่มีทิกเกอร์เติร์ดเช็คไม่มีทิกเกอร์
ดาเมจเช็คไม่มีทริกเกอร์
บาสเตอร์เบดโจมตี25,000
ป้องกันด้วยเทคนิคเวิร์ก
จบเทิร์น
สแตนแอนด์ดรอ สไตล์เจเนเรชั่น เทพสงครามพิฆาตมังกรคามุซูซานะโอ ไลฟ์สกิลโซบาส ดรอการ์ดหนึ่งใบ จากนั้นสกิลของคามุซูซานะโอได้รับสกิล คอ ฟอนฟอเร่เมกัสสกิลของฟอนฟอเร่ดูการ์ดใบบนสุดของกองเอาไว้บนหรือล่างกองเอาไว้บนกอง จากนั้นคอ มิโนะคุซุบิ บูส 34,000โจมตีแวนการ์ด
34,000 เพอร์เฟกต์การ์ด
เยี่ยม Triple Drive First Check ได้และ Critical Trigger ให้ผลทั้งหมดตกกับ Promise Daughter Critical Trigger ให้ผลทั้งหมดตกกับ Folfoley Magus Third Check Draw Trigger ส่งพลังให้ Folfoley Magus จากนั้น Draw 35,000โจมตี2 Critical
35,000 15,000กับ10,000 38,000
อันนี้ 15,000บวก52 30,000โจมตี2 Critical
20,000ป้องกัน
จบเธอแล้วอย่างสวย
Stand and draw <laughs> เป็นพลังการ์ดใบนี้ไว้ซะ เกรดสอง เกรดสอง เกรดหนึ่งเป็นค่าคอส Strike Generation อัศวินเทวศักดิ์สิทธิ์แกนสล็อตพีซเซเวอร์ คิวของออสพีดเคาน์เตอร์บาร์ เวฟ วอเตอร์เบดกับกาลาทินพลังขึ้น5,000จากนั้น แกนสล็อตพีเซเวอร์โจมตีสกิล โจมตี ฮาร์ดมีพาวเวอร์ออฟเฟลวัตเตอร์เคาน์เตอร์ชาร์จ เมื่อกี้โซนมีการ์ดอยู่หนึ่งใบ คริติคอลบวกหนึ่ง แล้วก็ไดบวกหนึ่ง
Perfect Guard Limit
เฟิร์สเช็คฮีลทิกเกอร์ ที่ดาเมจ
3
ฮิวได้ ฮิว ส่งพลัง10,000ให้บาสเตอร์เบด เซคันด์เช็คฮิลทิกเกอร์เติร์ดเช็คคริติคอลทิกเกอร์ พลังให้กราซินคริติคอลให้บาสเตอร์เบด ไฟนอลเช็คไม่มีทิกเกอร์ เอา 20,000กราซินโจมตีแวนการ์ดหนึ่งคลิก
ไม่ป้องกัน
25,000
heal trigger อีกใบหนึ่งมีกี่ damage
สอง
ฟื้นฟู1 damage Vanguard พลังเพิ่มขึ้น10,000
ใบที่สามแล้วเหรอ บาสเตอร์เบด25,000สองคลิโจมตีแวนการ์ด
อันนี้เป็น21,000ป้องกัน5,000ก็พอป้องกัน
จบเทิร์น
Stand and Draw เมื่อเริ่มต้น ride phase skill ของซูซานาโอ ดูการ์ดใบบนสุดของกอง เลือกไว้ใต้กอง จากนั้น Strike Generation เทพสงครามพิฆาตมังกรคามุซูซานาโออีกรอบ สกิลของเทพสงครามพิฆาตมังกรคามุซูซานาโอ
โอ้โห
หงายได้รับ skill จากนั้น Generation Break unit ทั้งหมดพลังเพิ่มขึ้น 2,000 มีมือ5ใบผ่านเงื่อนไขพยากรณ์อย่างสวยงาม boost 38,000โจมตี vanguard
เพอร์เฟกต์การ์ด
Triple Drive First Check Critical Trigger ให้ผลทั้งหมดตกกับโคมิสดอเตอร์ Critical Trigger ให้ผลทั้งหมดตกกับฟาฟอเร่เมกัส Third Check 34,000โจมตี2 Critical
ป้องกัน First Check ไม่มี trigger Second Check Draw Trigger ส่งผลให้ vanguard 10,000พลังของ vanguard คือ 13,000
มีกี่แดมเอ่ย
สี่
29,000โจมตี vanguard อีก2 critical
20,000เป็น10,033,000เฮ้ย เดี๋ยวไม่ต้อง 10,000พอ
จบเธอแล้ว
Stand and Draw เกรดสามเป็นค่าคอสไตเจเนเรชั่น อัศวินเทวศักดิ์สิทธิ์แกนสล็อตพีเซฟเวอร์อีกครั้ง คอวิงเก่า เคาน์เตอร์บาร์เทสออตีฟอร์คอนพาสเวดกับการาตินพลังขึ้น5,000ทั้งคู่ เป็น15,000แกนสล็อตพีเซเวอร์โจมตีกิล เคาน์เตอร์ชาร์จได้บวกหนึ่งคิดเข้าบวกหนึ่ง
Perfect การ์ดเริ่มมี
28,000ครับ <laughs> เปิดเช็คไม่มี trigger Second Check ไม่มี trigger Third Check Draw Trigger พลังให้บาสเตอร์เบด Final Check Critical Trigger พลังให้บาสเตอร์เบด Critical ให้กาลาทิน บลาสเตอร์เบดพลังขึ้น20,000 35,000
35,000ไม่ป้องกัน
หนึ่ง หนึ่งคลิกจากนั้น กราทิน 15,000 บวก8,000 23,000 2คลิ
ป้องกันด้วยไนกี้เป็น26,000
จบเทิร์น
Stand and Draw skill ของซูซานาโอทำงานดูการ์ดใบบนสุดของกอง ยกไว้ใต้กอง ไซส์เจเนเรชั่น เทพเทศกาลน้ำนิ่งเอติคิชิมะ ดูสิ มีการ์ดห้าใบพยากรณ์ของอิจิคิชิมะทำงานหงาย จนจบเทิร์นนี้อีกฝ่ายใช้คีย์การ์ดได้เกรดศูนย์กันไม่ได้
อ่าฮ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 ่าเอาใบบ้านี่ลงมาจนได้
พอ
เหี้ย
ยาสกะ
ห้ามใช้ไซเลนทอมนะครับ
34,000 34,000โจมตีแวนการ์ด
ใช้เกรดไหนป้องกันได้
ใช้ได้ทุกเกรดยกเว้นจีการ์ดกับเกรดศูนย์
บาบอ เพอร์เฟกต์การ์ด
ทริปเปิลไดเฟิร์สเช็คดอทิกเกอร์ส่งพลังให้ยาสกะจั่วหนึ่งใบ เซคอนเช็ค เฟิร์สเช็ค28,000ตีแวนยาสกะ
28,000เนี่ยนะหนึ่งคลิ
ใช่
อ่า บวกแวนบวกหมื่น
สกิลของโฮมิโนะคุซุบิทำงานเมื่อการโจมตีฮิตจากการถูกบูสต์ ดูการ์ดห้าใบบนของกอง เอาการ์ดที่มีสกิลพยากรณ์ หนึ่งใบขึ้นมือจากในนั้นทั้งหมด ดูมือก่อนสิ เอาซูซานะโอขึ้นมือ20,000โจมตีแวนการ์ด ตีไม่เข้าหรอกตีเรียแทน บัสเตอร์เบดอะ
20,000 20,000ก็ ใช้เกณฑ์ไหนได้เนี่ย
ใช้ได้ทุกเกรดยกเว้นเกรดศูนย์โจมตีการเดียน
ชิ จบเถอะ
จบเธอแล้ว
Stand and draw เอ้า ไม่มาซะงั้น คอบาสเตอร์เบด สไตล์เหลือใบเดียวที่สไตล์ได้เท่านั้นนะฮะ โอ้ สอง เรสเรสบาสเบรกกับการอะไรทิ้งพลังขึ้น10,000เอาเฟดเออรี่13,000โจมตีแวนการ์ด
13,000 26,000แล้วก็36,000มิด
ทวินไดนะฮะเฟิร์สเช็คดอทิกเกอร์นะครับส่งพลังให้บาสเตอร์เบดไว้เซคันด์เช็คไม่มีทิกเกอร์ บาสเตอร์เบดพลังขึ้น10,000 30,000โจมตีแวนการ์ด
ป้องกันเป็น31,000
28,000
18,000ใช้ไปเถอะตีการ์ดเป็นสุดท้ายอยากใช้ อามาเทรัสึ
ฮ่าฮ่าฮ่า
skill ของอามาเทรัสึทำงาน
ตก
soul charge
ยูไม่มีหีบแล้ว
ดูการ์ดใบบนของกองเลือกไว้บนหรือล่างกองไว้บนกอง จบไหม
อืมจบ
Stand and Draw เดี๋ยวก็รู้ skill ของ vanguard skill แรกดูการ์ดใบบนของกองเอาไว้บนกองจากนั้น skill ที่สองมีอามาเทรัสึหงายหน้า soul charge Strike Generation อิจิคิชิมะ
โอ้
skill ของเจ้านี่ เกรด3หรือสูงกว่าลงมาเพราะเจ้านี่มี skill พยากรณ์ counter blast ยัด soul เพราะตอนนี้เหลือการ์ดมือ4ใบที่จั่วเพิ่ม1เป็น5ติดเงื่อนไขพยากรณ์
อืม
skill ของอิจิคิชิมะทำงานหงาย1ใบจากนั้นอีกฝ่ายใช้เกรดสูงกับตีการเดียนการ์ดไม่ได้ใน turn นี้
ฮ่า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 
ปิดผนึกอย่างสวย
สวยเกินไป
อ๋อมีของฝากให้ด้วย พอไซเลนทอมพลังเพิ่มขึ้น 6,000
เดี๋ยวมันทำไม่ได้ไม่ใช่นั่นอ่ะ
ได้นี่ไงไซเลนทอม
มันโดนลิสติกไปไม่ใช่เหรอครับนั่นน่ะ
ดิสติกให้เหลือ2
อ๋อ
ใบในกองเพิ่งออกมาใบนี้ใบสุดท้าย
<laughs>
มา18ตีแวน ฮิตมีเทค
แปดเนี่ยนะฮ่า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  intercept 10,000ครับ
34,000ตีแวน
34,000เนี่ยนะ33,000แล้วก็อีก5,000
38,000เจอเข้านะ
เชิญ
แล้วมันก็เจออยู่ดีอ่ะคิติคอนออแวนเห็นไหม
โอ้
นี่ก็เช็คเซิร์ชเช็คบอกแล้ว
ไม่มี trigger
ผมบอกแล้ว
อ่ะให้ดูให้เป็นบุญตา 01 02 03 04 05 06 07
เกรดศูนย์ทั้งนั้นเลย อ่ะเสียงโชคไปครับ
เอาแล้วอ่ะซ้าย
ซ้ายโอเค
ล่างล่าง คือ
คือได้เพิ่ม point อีกครึ่งหนึ่งก็ยังรอด
ไม่เอา
การ์ดที่จะมาแนะนำวันนี้มาจาก clan Oracle Think Tank เทพสงครามพิชิตมังกรซูซานาโอ skill เมื่อลงสนามสามารถดูการ์ด2ใบ เอาการ์ดไม่เกิน1ใบจากในนั้น แสดงให้อีกฝ่ายดูนำไปไว้บนสุดของกอง การ์ดที่เหลือไปเรียงไว้ล่างสุดของกองการ์ดตามลำดับตามใจชอบ และสามารถจ่ายค่า cost เพื่อแสดงการ์ด2ใบบนสุดจากกองการ์ดนำการ์ดขึ้นมือ และถ้าการ์ดที่นำขึ้นมือที่แสดงนั้นเป็น trigger unit สามารถให้ trigger ส่งผลได้ และถ้าใน soul มีการ์ดเกรด3อยู่แล้วก็ จะแสดงการ์ดที่3ใบแทน2ใบครับ แสดงการ์ดเพื่อเพิ่มจำนวนการ์ดบนมือ และยังใช้ผลของ trigger ที่แสดงได้อีกด้วย เพื่อพิชิตคู่แข่ง ขอให้สนุกกับการ์ดใบนี้ครับ Ride the Van